ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เนี่ยนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับสนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Eightcap ครับนักลงทุนครับผู้นำเทคโนโลยีด้านการเทรดให้บริการมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ระบบเสถียรค่า spread ที่ดีที่สุดผ่านการรับรองนะครับ คนไทยพร้อม support นักลงทุนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ผมมีทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ให้เลือกสรร cTrader ก็มีเช่นเดียวกันครับ นักลงทุนฝากเอาไว้นะ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดพุ่งขึ้นกว่า สี่ร้อย จุดในวันพฤหัสบดี ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ปิดที่ระดับสูงสุดในรอบ สิบสี่ เดือนเลยนะครับ หลังจากสหรัฐนั้นเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายรายการที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐนะครับนักลงทุนครับอาจจะมีโอกาสยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบเชิงรุก อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลดลงนะครับหลังจากข้อมูลเศรษฐกิจหลายรายการเนี่ยบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวลง ซึ่งช่วยให้นักลงทุนนั้นคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกของเฟดในอนาคต และก็เป็นปัจจัยหนุนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะหุ้นของ Apple แล้วก็ Microsoft ซึ่งต่างก็พุ่งทำ New High ครับทุกท่านนี่เป็นข่าวในคืนที่ผ่านมาเลยนะครับที่ทำให้ราคาทองคำของเรานั้นขยับปรับตัวพุ่งขึ้นด้วยต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับปิดพุ่งเช่นเดียวกัน สองจุดสามห้า เหรียญรับดอลลาร์อ่อน demand น้ำมันจีนเพิ่มขึ้น สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีครับโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์รวมทั้งรายงานการกลั่นน้ำมันเพิ่มขึ้นในประเทศจีนซึ่งบ่งชี้ว่าอุปสงค์น้ำมันในจีนนั้นปรับตัวสูงขึ้น ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ กลับมายืนเหนือระดับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ได้อีกครั้ง และก็ปิดระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน หลังจากที่จีนซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันดิบรายใหญ่ของโลก ระบุว่าปริมาณการกลั่นน้ำมันในจีนนั้นพุ่งขึ้น สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ระดับสูงสุดเป็นระดับที่สอง นับตั้งแต่มีการรวบรวมข้อมูลดังกล่าว ตลาดน้ำมันนะครับยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่จีนนั้นปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยธนาคารกลางจีนประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลาง เอ็ม แอล เอฟ ระยะหนึ่งปีซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของจีนลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับเดิมที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวครั้งแรกเลยในรอบสิบเดือนครับทุกท่าน ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับปิดบวกไป หนึ่งจุดแปด เหรียญนะฮะเหตุดอลอ่อนหนุนแรงซื้อสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีเนื่องจากการอ่อนค่าของดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนตลาดอย่างไรก็ดีครับตลาดทองคำก็ถูกกดดันในระหว่างวันก็คือช่วงก่อนหน้านี้เนื่องจากกังวลเกี่ยวกับการส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับแต่ท้ายที่สุดแล้วตลาดก็กลับไม่เชื่อคำพูดของเฟดครับนักลงทุนนี่คือทั้งหมดที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ